สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับครูณดา ครูสอนโยคะ private อิสระค่ะ สำหรับวันนี้เป็นคลิปการฝึกยืดลำคอค่ะ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายคนมักจะเจอกันประจำที่สุดเหมือนกัน จากประสบการณ์สอนโยคะ นี่เป็นอีกหนึ่งท่าปราบเซียนที่หลายคนมักจะบ่นกันทุกครั้งเมื่อเจอกัน ครูคะ วันนี้ปวดคอจังเลย นั่งประชุมนาน หรือไม่อาจจะนั่งจับมือถือนานแล้วรู้สึกเกร็งลำคอ วันนี้เรามายืดลำคอนะคะ ลดอาการปวดลำคอและตึงท้ายทอยกันค่ะ ถ้าง่ายๆ ทำได้ทุกวันที่สำคัญทำที่ไหนก็ได้นะคะ อยู่ที่โต๊ะทำงานเราก็ทำได้ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ให้อยู่ในท่านั่งในสบายๆค่ะ ไม่ว่าจะอยู่นั่งอยู่ที่พื้นที่บ้าน หรือนั่งอยู่บนเก้าอี้ เราก็ทำได้นะคะ ครูจะสาธิตจากท่านั่งนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ให้เรานั่งสบายๆ ยืดลำตัวตรง โดยที่ไม่ค่อมหลังแบบนี้นะคะ หายใจเข้าเรายืดลำตัวขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆ เก็บท้องกลับเข้าไปด้านใน จากนั้นยกแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะค่ะ แล้วค่อยๆ วางแขนซ้ายข้างลำตัว ระวังของที่อยู่ด้านข้างนะคะ เก็บไว้ อ่า มือซ้ายจับที่ต้นขา หรือวางลงพื้น หรือจับที่เก้าอี้ ยกแขนขวาขึ้นตั้งตรง หายใจเข้าลึกๆ ใช้มือขวาค่ะ หักศอกตรงๆ เหนือศีรษะแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราค่อยๆ เอามือแปะที่นี่ ใช้มือขวาเหยียดแขนขึ้น หักศอกโดยตรงให้มือขวาแตะที่ใบหู แตะนิดเดียวนะคะ ไม่ต้องประกบลึกเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน หายใจเข้านะคะ ยืดลำตัว ลำคอตั้งตรง ผ่อนหัวไหล่ หายใจออกเราค่อยๆ เอนศีรษะไปทางขวา หลายคนแค่นี้ก็ตึงและปวดมากแล้วนะคะ หายใจเข้าช้าๆค่ะ ยืดอกขึ้น หายใจออกค่อยๆเอนลงไปให้ได้มากที่สุด จากตรงนี้เราจะต้องค้างท่านะคะ ศีรษะตั้งตรง ตามองตรงไปด้านหน้า ถ้าไหล่ขวาเกร็งให้ลดไหล่ขวาลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆเอนค่ะ ทุกลมหายใจออกเราจะรู้สึกยืดมากขึ้น ถึงแม้ว่ายังรู้สึกตึงเพียงหนึ่งมิล เราก็รู้สึกว่าเราค่อยๆยืด ในช่วงที่ยืดเราจะรู้สึกทรมานนะคะ อยู่ในท่านี้ประมาณห้าลมหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออกนับหนึ่ง เมื่อครบห้าลมหายใจจากตรงนี้ ครูมีเทคนิคมาแนะนำนะคะ ตามองตรงไปข้างหน้า ยกแขนขวาขึ้น และวางมือข้างตัว เส้นต่อไปขอแนะนำว่าควรจะมีน้ำมันนวดนะคะ หรืออาจจะเป็นสเปรย์หรืออะไรที่เราชอบ โดยส่วนตัวควรใช้สเปรย์น้ำมันนวดที่ลดอาการตึง ปวดเกร็ง แล้วที่สำคัญให้ความเย็นและเติมความสดชื่น จากประสบการณ์ตรงส่วนมากคุณจะใช้ตัวนี้นะคะ ฉีดใส่มือ ถู แล้วนวดบริเวณที่ท้ายทอยของเราค่ะ มือซ้ายและมือขวานะคะ นวดคลึงเบาๆ บริเวณท้ายทอยคือเส้นลำคอที่อยู่ใต้ระ ผม จากนั้นค่ะ พอเรารีดขึ้นปุ๊บ เราค่อยๆนวดลงเบาๆ แล้วเอามือประกบ ดึงขึ้นนะคะ ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้ค่อยๆดึงขึ้นจากเส้นตรงกลางระหว่างลำตัว มือที่ประสานกันบริเวณท้ายทอยพอดีตรงนี้นะคะ จะค่อยๆนวด สะบักของเรา เส้นที่อยู่ต่อจากท้ายทอย นวดคลึงเบาๆ ถู แล้วเรามาดูกันว่าเราจะรู้สึกตรงนั้นกันไหมค่ะ กลับมาที่ท่าเดิมนะคะ ยกแขนขวา มือซ้ายจับข้างตัว หักศอกขวา ท่าแรก เมื่อกี้นี้ เราเอียงศีรษะแล้ว จากนั้นค่ะ ในการต่อท่าต่อไป เราแค่คลายมือขวาจากใบหู ตายังคงมองตรงไปข้างหน้า หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆก้มศีรษะมองที่ใต้รักแร้ขวาค่ะ สังเกตว่ามือขวาเราจะอยู่พอดีกับท้ายทอยเราด้านหลัง ขออภัยค่ะ สังเกตว่ามือขวาจะอยู่ที่กะโหลกศีรษะด้านหลัง ให้เราเอามือจับที่กลางศีรษะ หายใจเข้ายังคงยืดลำตัวค่ะ หายใจออกกดศีรษะลงค่ะ หลายคนทำตามแล้วรู้สึกยี้ หยีตาและรู้สึกตึงมากเส้นบริเวณนี้นะคะ เราจะตึงเส้นลำคอด้านหลังที่ไล่ลงไปถึงเส้นที่คุณนวดเมื่อกี้นี้ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ ยังเติมตัวยังคงยืดตึงนะคะ หายใจออกกดศีรษะลงตึงเส้นลำคอด้านหลัง หายใจเข้าและออกจากตรงนี้อยู่ที่ห้าลมหายใจค่ะ เมื่อครบห้าลมหายใจเราค่อยๆยกศีรษะขึ้นยกแขนขวา หายใจออกค่ะมองตรงไปข้างหน้านำมือขวาวางข้างตัวแล้วทำสลับข้างด้วยมือซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น มือซ้ายแตะที่ใบหูด้านขวา หายใจออกเอนศีรษะไปทางซ้าย หายใจเข้าและออก นับห้าลมหายใจ ทำซ้ำ หายใจเข้าค่ะช้าๆ เราค่อยๆคลายมือซ้าย หายใจออกก้มศีรษะมองที่ใต้รักแร้ซ้ายให้เห็นสะโพกด้านซ้าย มือซ้ายประกบที่ศีรษะด้านหลัง หายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกค่อยๆกดศีรษะลง ตึงเส้นลำคอด้านหลังบริเวณด้านขาด้านขวานะคะ จากท้ายทอยลงไป อย่าลืมนะคะ ลำตัวยืดตึง ไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าและออกจากตรงนี้ห้าลมหายใจค่ะ เข้าและออกนับหนึ่ง เมื่อหายใจเข้าและออกนะคะ ทำซ้ำจนครบห้าครั้ง แล้วหายใจเข้าเราค่อยๆยกแขนซ้าย หันศีรษะกลับมาด้านหน้า จากนั้นลดสองมือลงมา ประกบฝ่ามือลง แบบนี้ค่ะ ประสานฝ่ามือให้เหลือนิ้วโป้ง หายใจเข้าใช้นิ้วโป้งของเราที่ชี้ออกมานะคะ ดันคาง หายใจออกเงยหน้าขึ้น จากตรงนี้ทุกคนค่ะจะเริ่มรู้สึกตึงระคางนะคะ และเส้นลำคอด้านหลัง หายใจเข้าและออกค่ะ จากตรงนี้นับห้าลมหายใจค่ะ เมื่อครบแล้วหายใจเข้าค่ะ ค่อยๆลดมือลง และลดคางตามองตรงไปข้างหน้า ท่าต่อไปค่ะ กางฝ่ามืออุ้งมือของเราออก แล้วนำอุ้งมือของเรานะคะ บริเวณนิ้วชี้ด้านซ้าย ประกบที่ท้ายทอยของเราบริเวณโคนผมด้านหลัง หนีบศอกกลับเข้ามาหากัน โดยที่เราไม่บีบศีรษะนะคะ แค่หนีบ จากนั้นหายใจเข้านะคะ หายใจออกค่อยๆลดศีรษะลง หนีบศอกผ่อนไหล่ ลำตัวยืดตึง ทิ้งศีรษะลง หายใจเข้าออกนับห้าลม ตรงนี้หลายคนจะเริ่มรู้สึกฟินมาก และรู้สึกตึงสุดๆ หายใจเข้าออกนับหนึ่ง ทั้งหมดห้าลมหายใจ เมื่อทำซ้ำ หายใจเข้าค่อยๆคลาย ข้อศอกเปิดออก เงยหน้าขึ้น หายใจออกค่อยๆคลายมือลง เป็นยังไงบ้างคะ กับท่านี้ หลายคนจะรู้สึกว่า โอ้ เบาและดีมาก ยิ่งได้น้ำมันนวดที่มีกลิ่นหอม ลดอาการตึง ลดอาการปวดอักเสบ แล้วแถมยังได้ความสดชื่นกลับไป เสร็จแล้วค่ะ นำมือสองข้าง มาลูบคลึงอีกครั้งหนึ่ง นวดที่ลำคอ บริเวณด้านหลังท้ายทอยด้านข้างนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆกกหู นวดดึงขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ค่อยๆไล่ลงมาที่คาง ขึ้นมาตรงกกหูด้านหลัง ด้านหน้า อ่า แล้วไล่ขึ้นมาถึงเส้นขมับ จากตรงนี้นะคะ เป็นเส้นที่อยู่ใกล้เคียงกัน แล้วรู้สึกเหมือนตึงกันสุดๆ ดึงกันสุดๆนะคะ มือที่อังไว้ และปลายนิ้วมือที่ค่อยๆนวดคลึงบริเวณขมับ จะช่วยลดการปวดตึง ลดอาการไมเกรน และอาการปวดหัว เส้นที่อยู่ด้านหลังเมื่อคลาย เส้นที่อยู่ด้านหน้าเมื่อคลาย ทุกอย่างก็รู้สึกสบายมากขึ้น ไอระเหยของน้ำมันหอมระเหยจะช่วยเพิ่มความสดชื่น และทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ว่าแล้วก็นวดไปด้วยเลย หายใจเข้าลึกๆนะคะ ฟินมากเพราะทำเองไปด้วย หายใจออกค่ะ อยู่สักครู่หนึ่งเสร็จแล้วค่อยๆคลายมือลงค่ะ ถูกใจก็นำมือมาดมซ้ำ หวังว่าสามท่านี้จะช่วยสมาชิกนะคะ และพบกันใหม่มาแบ่งปันประสบการณ์ นวดโยคะอย่างไรให้รู้สึกผ่อนคลาย ท่าง่ายๆทำได้ที่บ้าน สำหรับวันนี้ครูณดา สวัสดีค่ะ